ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้ารองศาสตราจารย์เฉลิมวัฒน์ตันตสวัสดิ์คณบดีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมือง ขอพระราชทานพระราชวโรกาสกราบบังคมทูลเบิกผู้สำเร็จการศึกษาจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมือง เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานปริญญาบัตรดังมีรายนามต่อไปนี้ สาขาวิชาสถาปัตยกรรมวิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนางสาวชลิตาพนาราม นางสาวแพรพันธ์วัฒนวิเชียรวิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสองนางสาวณัฐฐาอัมพรอินพรหมนางสาวนภัสสรธรรมรงวราพรนายธนกรวุฒิพงศ์นางสาวกนกวรรณคุรุสวัสดิ์นายธีทวัฒน์สภานนท์นางสาวอินทารีฉัตรสิริพจน์นางสาววรางคณาสนวนเศรษฐกุลนางสาวสุธาสนีเทวารักษ์วิทยาศาสตร์บัณฑิตนางสาวตัสนีมจันจรูนนางสาวพรนิชาคงตระกูลนายณัชชานุพงษ์แก้วแดงนายศิวนาถณัฐวรพันธ์นายธนพลว่องไวพาณิชย์นางสาวธนพรธนชเวงสกุลนางสาวลักนารายาวพันกุลนายชนาทิพย์ทองหยัดนางสาวปริชานันแน่นหนานางสาวนุชาตาสุขขังนางสาววิภาดาคูเจริญนางสาวดวงฤทัยรัตนาพรนายตุลพลวุฒิเลิศอนันต์นางสาวเปี่ยมแขพลอินนายสุขุมแสงแก้วทองนายศิริยุทธบุญคำนายธนพัฒน์เอกติชัยวรกุลนางสาวกนกพรแก้วจินดานางสาวสุพัชราจิงจิตนางสาวนภัชนกเจียติเลขา นางสาวธนาภาพรประธานเวชนางสาวพัชรกันผู้อนุศาสตร์นางสาวปาริชัดวงงามดีนางสาวนวพรธีรสุดนางสาวไพลินอุดมตระกูลวงศ์นางสาวติตาพรสุธีวันนางสาวธัญชนกงามสิริวงศ์นางสาวจิราพรธรรมรักษานายชยพัฒน์เลิศปัญญาโรจน์นายสานุกูลภักดีนายวลิตลาภจรัญแสงโลจน์นางสาวปวราจันทาจิราธรรมรงค์นางสาวอังคณาศรีนุเดชนางสาวอภัสนันท์ศรีแสนตอนายปณิพันธ์สุนทรรักษ์นายพีรพลเพชรประดับสกุลนางสาวดารัตน์มีศิลป์นางสาวกรวรรณพัชรพลนางสาวกฤษยาจินตาคมนางสาวพิมชนกสถิตพรเทวันนายพานุพงษ์ขัตติโยไทยวงศ์นางสาวณชรีแก่นทองนายธนิตปรีชาเกียงไกรนางสาวนฤพรปรัชญาธนสกุลนายภูวเดชเขมิงกิจนางสาวจิราพรหอมหวนนายณณัฐจรุนรักษ์นายสุนทรพัฒน์ล้อสกุลกานนท์นายกิติคุณยกทรัพย์นายธัญพัฒน์ชื่นหิรันนางสาวจารุวรรณสุขศรีดานายอัครพลธัญเกษตรนายกฤษดาชัตมะนางสาวอรการฉัตรตันติศรีสุขนางสาวทิพากรณบางช้างนางสาวริศราตีวิศวเวชนางสาวพัชรวรรณคุณารัตนพฤกษ์นางสาวพัชราพรเกษมสันต์ณอยุธยานายรพินรังสีเสนีพิทักษ์นางสาวพัชรดามหาวิเศษศิลป์นางสาวชนันดาเจนทิวานนท์นายพัชระทสานนท์นางสาวธนันรัตน์ผาตินาวินนายสกายศิระสิทธิวัฒนา นายเชตวรินทร์สินธุวารกุลนางสาวธีนิดาสุดเทนนางสาวอริสรางามประเสริฐสิทธิ์นางสาวธัญพรกุลพรพันธ์นายพงศกรจรุงเกียรติกุลนายจักรินเล็งเลิศผลนางสาวรินรดาราชคีรีนายบัณฑิตเกษตรสาลีนางสาวสุธานันท์นิ่มนวลนายธนัทฉักดานรเศรษฐ์นางสาวไอรดาสมุทรคีรีนายพานุพงษ์คำไพเราะนางสาวสุมีนาตั้งโชติกุลนายทิปัตศรีปัญญานายวิบูลย์พันทองเอกแก้วนายพัฒนาเศรษฐเทียนสายนางสาวกมลชนก ลาภบุญผล นางสาววิยดาแนวบรรทัด นางสาวพัฒสอนวรวงศ์วิวัฒน์ นายรพัฒน์เทพรักษ์ นายอติศักดิ์สงคามดัน นายภัคพลแจ้งเจนกิจ นางสาวมณินายานวิทยาเลิศ สาขาวิชาสถาปัตยกรรมเพื่อการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ วิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ 2 นางสาวธมนวันตั้งภารวกุล วิทยาศาสตร์บัณฑิต นางสาวอชิรยานชีพลือศักดิ์ นางสาวอารดาศรีสงฆ์ นางสาวสุรัชยาสุทัน นายจิรกิจเทียนพิทักษ์ นางสาวกันสุดามหาธนสกิติวงศ์ นางสาวพิมชนกเกตพานิช นายธีรเดชสันติวิวัฒน์ นางสาวสุชีราดอนชัย
สับเท้าให้เร็วครับ
นายพงศ์ประกรณ์นุชนาถนางสาววรนาถชัยกิจพัฒนา
เดินให้เร็วครับดีแล้วครับทำดีแล้วครับ
นายพงศกรมนุนวัฒนพงศ์ นายจิรพงศ์อัครวงศ์ นางสาวภกาการเสนีมโนมัย นางสาวสุรินยาทองคำ นางสาวพนิดาจันแก้ว นายปิยฉัตรตันชัย นายธนดลวาทีโกวิท นายทิติพลังวิทย์วัฒนา นายอานันทนกิจโกธินนท์ ว่าที่ร้อยตรีธนบุญพุทธิวงศ์ สถาปัตยกรรมภายในบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ 2 นายธนโชติแซ่ฟู นางสาวอรรัตน์กันทิพร้าว นายภูมิพัฒน์วรัตน์เกียรตินา นางสาวนิสารัตน์ฤทธิเดช สถาปัตยกรรมภายในบัณฑิต นายวรพลลาวรวินยู นางสาวณพัฒมาสิริประสบโสธร นายธนดลศรีชมพู นางสาววรินทร์พรกนกศักดิ์โสพล นางสาวภาสินีเตียตระกูล นายศิระศรีฉ่ำ นางสาวยุพาวันวงแก้ว นางสาวปุรชัดมณีวัน นางสาวนิตยายกโต นางสาวณัฐปกาประเสริฐวารี นางสาวกุศลาเพชรรัตน์ นางสาวณัฐรีสร้อยมาลา นายพิธิวัฒน์เจริญขันธ์
แข็งแรงนะบัณฑิตเข้าเร็ว
นางสาวธัญพรวิพุทธิกุลวาดนางสาวปาริดาบุรุษหงส์
แข็งแรงแข็งแรงดีดตัวเข้า
นางจักรพลอ่วมเจริญ นายพัฒยศกิติศิลป์ นางสาวปวินธิดาธัญญาพิทักษ์กุล นายสุภสินสิริโชคชัยกุล นางสาวจิรพัฒน์ยุยวัน นางสาวนิรินทร์บุญศิลป์ นางสาวธัญรัตน์เกียรติพิโรดม นางสาวกนิษฐานินดี นางสาวสุพัชรีแสงนาคนางสาวชนันชิดาขันธรุจี นางสาวธนิสาสิริเอก นางสาวนันนิชาจึงวิโรจน์ นางสาวรดาวันอัศวพิเชษฐ์ นายภูมิเทพข้าชาสังสี นายพงษ์พีระพงษ์วชราลักษณ์ นางสาวอรุณรัตน์ตั้งติปกรณ์ นางสาวธิติการปัญจเทวคุป นายศักดิ์สิทธิ์อรุณสิทธิ์ นางสาวสุพนิชโพเกต นางสาวชาดาทิพย์ธรรมกุล นางสาวอัญชิสาแก้วเจริญ
เข้า เร็วครับแข็งแรงครับดีดตัวครับ
นางสาวตุนยาท่านเจริญ นางสาวธัญพรวิชานุภาพ
เข้าเร็วออกเร็วลูก
นางสาวสิริบุญสิริบุญพันธ์ นายชนันยูรักษาความจริง นางสาวนัทสุชาจารุทวัย นางสาวอภิชวีฉันทศิลป์ นางสาวสุภวรรณพลนิรันดร์ นางสาวสยานดาหล่อสุภศิริรักษ์ นายธวัฒน์รุ่งคณาวุฒิ การผังเมืองบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นายธนเศรษฐ์นพมีรัศมี การผังเมืองบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวกกมลตั้งชีววัฒนกุล นางสาวพนิดาดำรงอ่องตระกูล นายกัสวัฒน์อมตะถาวร นายนพรัตน์พรหมสนธิ
สับเท้าให้เร็วครับ
นายณัฐวุฒิชื่นโพกลางการผังเมืองบัณฑิตนายยันวิทย์โพธิ์ทอง
ดีดตัวเข้า สับเท้าให้เร็วดีดตัวเข้าครับ
นายสมศิริเสียวัฒนกุล นางสาววรการสังเงิน นายพงศกรสายพรหม นายณภัทรพรหมแพทย์ นางสาวเทียนวนันท์จอมสืบ นางสาวยามนแจ่มจำรัด นายอาทิตย์จิตเมตตา นายพลพินิจพินิจชอบ นายนราทิพย์แสงอิน นางสาวธนวรรณคำอาจ นางสาววราลักษณ์ดวงจันทร์ นางสาวรัตยา เทวรัตน์นายยานโชติพัทระโอรานรัตน์นางสาวมันธนาอินทสิทธิ์นางสาวนิรีนาวิเศษสิริกุลนายกิตติโคตาวีระนายชัชพลศิลป์ภัทรชาตินายธนาวุฒิ นาชีวะนางสาวสศิธรสิริโฉมนางสาวเพ็ญสิริปิยไพรนายสืบสกุลตุงคเสวตว่าที่ร้อยตรีวัฒนวรัญยูสงวนสัจพงศ์นายศิราเมธอภิวีรสิริกุลนางสาวธนาพรตัญญานายธีรวุฒิวังฐานภูมิศาสตร์กรรมศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ2นายภูรินทร์เลื่อนลอยนางสาวมัชยานวสิริธนโรจน์นายธนพลจึงสง่าสมนางสาวสุชานันท์โลหะวิทูลภูมิศาสตร์กรรมศาสตร์บัณฑิตนางสาวภักพิมลพืชผลนายวิรวิทย์รัศมิทัศน์นายภูมินทร์ศรีชมพูนางสาววิภาดาเกษตรพิบาลนายพงษ์พัฒน์แผ่สุวรรณนายเพิร์ดโกศรีเดชนายองค์อาจเทียนเงินนายบรรหารสุขประพฤตินางสาวกันอลินปื้นพานุสกุลนางสาวกิษยาพุ่มแสงทองนายเพชรเอื้ออามรนางสาวสุภาวดี อภัยวงศ์นางสาวจิรัศยาสิริกุลนางสาวปัญชลีมณีโนชนายจารุพงษ์เล็กเจริญสุขนายนิธิพัฒน์คงเสรีรัตน์นางสาวกันทิตาแซ่ตั้งนางสาวปิยนันท์หอมละออนางสาวณัฐนิชาแซ่เจียนางสาวนายนา พระจันทร์นางสาวณัฐรีสุนทรวิพาทนายกันทพลองคณานันเลิศนางสาวนีนาศรีสมานนางสาวนภัสมนจีระมณีไพนายพงศธรเจียนสิริและนางสาวพฤกษชนชัชวาลชัยพันธ์ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม